สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามาทำไข่นึ่งนะคะ ไข่นึ่งนะคะกะหล่ำปีนะคะ อันนี้ที่ใส่ไปก็มี กะหล่ำปีนะคะ เราไม่ใส่หมูนะ แล้วก็ใส่ไข่4 ฟองกะหล่ำปีนะคะ ประมาณไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็พริกแดงใส่ลงไปในนี้นะ แล้วก็ คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำมันไปด้วย แล้วก็น้ำเปล่า เราจะไม่ใส่กะทินะคะ ไอ้ที่เห็นเห็นนี่คือเป็นไก่นะคะ เราเอาไก่ มาตั้งไว้เพื่อเราจะกินกับไข่นะคะ นี่นะคะกำลังเดือดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำขิงเราทำเอาไว้นะคะ น้ำขิงนี้ก็มี ตะไคร้หัวหอมขิงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เราจะใส่ประมาณสีกินเอาไว้รู้สึกว่า เราจะไม่โล่งนะคะโล่งนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นอาหารนะคะ อาหารนะ ไข่นึ่งกะหล่ำปีนะคะกำลังเดือดแล้วนะคะกำลังเดือดนะคะ แล้วก็จะมีไก่นึ่งนะคะ หยิบไม่ได้ร้อนๆนะคะ เอามาตั้งตรงนี้นะคะ เอามาอุ่นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาสุกแล้วเราก็ต้องเอาเขาอุ่นนะ อุ่นไว้ทานนะคะ ไว้ทาน แล้วนี่รอให้ อันนี้เราใส่เติมน้ำมะนาวไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวจะ มารอตอนที่เขาสุกนะคะว่า หน้าตาจะอร่อยขนาดไหนนะคะรอนึ่งไปให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าเราจะกินคู่กับขิง เดี๋ยวเราจะหั่นขิงลงไปนะคะขิงเป็นช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นฟันนะคะ นี่เราก็ใส่ไข่นะคะเราไม่ใส่กะทินะคะจำไว้ว่า1ไข่สีฟองนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอมแดง นะคะ หัวหอมแดงแล้วก็กะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปี เดี๋ยวเราจะได้มาชมกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าเราจะปิดฝาเอาไว้นะคะ จะให้กะหล่ำปีนะคะจำไว้นะคะใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ น้ำมะนาวนิดนึง ใส่ รสดีลงไปน้ำปลานะคะ คนให้เข้ากันไปเลยนะคะ เข้ากันนะ แล้วเราก็เอามาเดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกนะคะ ให้สุกนะคะ ถ้าเขาสุกปุ๊บนะคะ หมายถึงว่ากินทานได้นะคะ ผักที่รวมอยู่ในนี้นะคะ ก็จะสุกตามไปด้วยนะคะ ผักที่เราทำคือกะหล่ำปีนะคะ ไข่นึ่งกะหล่ำปีนะคะรส เผ็ดๆหน่อยนะคะ เพราะเราใส่พริกแดงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดฝานะคะ เดี๋ยวรอ จะมาปิดฝานะคะ ปิดฝานะคะ ปิดฝาเอาไว้นะ แล้วก็จะใช้ฝานี้ปิดค่ะ ปิดแล้วนะคะ ค่ะปิดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็ทำน้ำขิงเพิ่งต้มร้อนๆไปนะคะแล้วก็มานึ่งนี่คืออาหารนะคะที่เราจะกินอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาชมตอนที่ไข่นึ่งสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาดูนะคะว่ามันขึ้นมาหรือยังนะคะอันนี้เห็นไหมไข่กำลังขึ้นแล้วนะคะ กำลังนะคะมีการขึ้นนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่กะทิกล่องนะคะตอนนี้ไข่กำลังจะฟูขึ้นค่ะจะฟูขึ้นนะคะ ค่ะประมาณสักอีกหลายนาทีนะคะเดี๋ยวเรา ก็มาชมนะคะมาชมมาปิดนะคะว่าไข่จะฟูขึ้นขนาดไหนจะเต็มถ้วยหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ร้อนความร้อนของเขานะขึ้นมาเลยจ้า เรากินแบบง่ายๆแบบนี้กินแบบสบายๆนะคะ ก็เราจะใส่ไปนิดนึงนะคะน้ำ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสเราไม่ใส่นะคะเราใส่รสดีจ้ะใส่รสดีนะคะ นี่ค่ะ ไก่ไอ้ที่เรานึ่งนี่คือไก่เหนียวนะคะแต่มัน สุกแล้วนะคะนึ่งให้เขา ทานอร่อยนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆเลยจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะ พริกกำลังสุกแล้วนะคะ กำลังสุก พริกนะคะพริกเม็ดๆนะคะที่เราเฉือนเป็นเล็กๆนะคะ ก็กำลังจะขึ้นแล้วก็สวยนะคะสุกนะคะตาม ของเขาเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูตอนที่ประมาณอีกสัก 3-4 นาทีนะคะว่าอันนี้ไข่ เขาแตกมาแล้วนะคะเพราะเราใส่น้ำมะนาวไปเห็นไหมคะเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะคะให้เขาสุกนะคะอีกสักพักหนึ่งนะ สักพักหนึ่งจ้ะ อันนี้เราก็มีผัดปลาดุกนะคะผัดปลาดุกเสร็จแล้วว่าอาหารมันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเข้าไปดูแล้วจะมาอีกรอบหนึ่งนะมาเปิดอีกรอบแล้วก็ปิดฝาไปก่อนนะคะ ปิดฝานะคะเดี๋ยวเราไปดูนี่นะคะ นี่ค่ะ ปลาดุกนะคะผัดชาเขาเรียกผัดชาปลาดุกนะคะก็ผัดแล้วนะคะก็เอามาให้ชมนะคะผัดชานี่นะคะก็ใส่ เป็นพริกแกงนะคะมีปลาดุกนะคะแล้วก็มีกระชายนะคะ บางคนเขาก็ใส่ใบกะเพรา นะ บางคนส่วนมากจะมีใบกะเพราขายเยอะใบยี่หร่านะคะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะคะไปที่ตลาดส่วนมากก็จะเป็นกะเพรานะคะอันนี้คือ ผัดปลาดุกนะคะ ผัดปลาดุกแบบแซ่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 บเลยจ้าค่ะ ก็มีนะคะที่ดูใกล้ๆนี่ก็ มี จะเน้นสมุนไพรหมดเลยนะคะ มีปลาดุกนะคะมีพริกนะคะแล้วก็ใบ กะเพราก็มีนิดหน่อยแล้วก็ชาย มะเขือนะคะใช้มะเขือนะอันนี้เราจะใช้มะเขือนะคะ นี่เอามาชมเลยนะจ้า จะมีหลายอย่างนะตรงนี้แหละ นี่นะคะเดี๋ยวดูไข่แล้วก็นี่นะคะ เอาชามเล็กๆไม่ต้องผัดชามใหญ่เท่าไหร่แล้วค่ะขนาดนี้นะคะ กำลังดีนะคะ นี่ขนาดนี้กำลังดีเลยจ้านะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอไข่กำลังนึ่งอยู่นะคะเดี๋ยวรอประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะก็สุกแล้วนะคะก็สุกแล้วนะคะ ก็สุกเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไข่อีกรอบนึงนะคะตอนนี้ให้เขาเดือดๆนะคะเราก็จะตักเอา ไก่ออกนะคะเนื้อไก่ที่นึ่งค่ะไก่เหนียวเราเอามานึ่งนะคะมันจะกิน เหนียวนะไม่เหนียวมากนะคะก็นุ่มๆนะคะ กรอบๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะไปดูตรงนี้นะคะ ไข่ นี่ วันนี้อากาศมันก็ร้อนมากเลยนะคะอันนี้เราเข้าไปดูตรงไข่เลยไข่เลยค่ะเราจะเปิดแล้วนะคะ เปิดว่าสุกหรือยัง ค่ะสุกหรือยัง อันนี้นะ ก็ ถ้าแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะใช้ได้แล้วแค่นี้ขึ้นแค่นี้แหละนะคะเพราะเดี๋ยวเรา จะตักเอาไข่ออกนะคะมีตักตรงนี้ไข่ออกนะอันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะเราเอาไก่ออกนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะตักเพราะว่าเราต้อง จับนี้เอาไว้นะคะ เพราะร้อนๆเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้นะคะ วันนี้ทำ3อย่างนะคะ มีกับข้าวนะคะเดี๋ยวเรารอให้เขาตักไข่เดี๋ยวนี่ไปตั้งก่อนนะคะเอาไข่ นี่ค่ะกับข้าวเสร็จมาแล้วนะ ตักใส่จานก็ได้
เอาไข่ออกมาได้แล้ว
จ้าไข่ออกมาเลย วันนี้มีอาหารหลายอย่าง
ปิดแก๊สนะ
ปิดเลยค่ะ อันนี้นะคะร้อนๆนะคะไก่ อันนี้นะคะไก่เหนียวนึ่งนะคะแล้วก็ ผัดฉ่าปลาดุกนะ2อย่างแล้วก็จะมีไข่มาอีกนะคะไข่ มาอีกค่ะ นี่นะคะตั้งนั่นเลยค่ะ นี่นะคะไข่ ร้อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แหละค่ะไข่มาท่านผู้ชมได้ชมเลยนะคะอันนี้ในครัวเราก็จะลบไปนิดนึงนะคะขออภัยด้วยนะเพราะเราทำกับข้าวนะคะ อันนี้ดูนะคะ ก็น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ